หมากคว้าดารานำชายยอดเยี่ยมโทรทัศน์ทองคำพร้อมเอ่ยถึงคิมเบอร์ลี่แบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ที่ล่าสุดฝีมือการแสดงจากละครนำเรื่องเกมล่าทรชน ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม เอช ดี ที่สามารถทำให้หนุ่มหมากจากงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองห้าหกสี่ Lifetime Achievement Award เกียรติยศของคนทีวี สามสิบหก ปีโทรทัศน์ทองคำ โดยปีนี้กำหนดจัดงานวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ที่ห้องแกลเลอรี่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม งานนี้ระหว่างที่หนุ่มหมากขึ้นไปรับรางวัล และบางช่วงบางตอนได้มีการกล่าวถึงนางเอกหวานใจคิมเบอร์ลี่ว่าตื่นเต้นมากและขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ รางวัลนี้ผมคงไม่ได้มาถ้าไม่มีทีมงานที่มีเป้าหมายที่เหมือนกัน คืออยากทำละครออกมาให้ดี และตั้งใจ ขอบคุณทีมงานนักแสดงร่วมทุกคน ขอบคุณว่าที่ภรรยาผมด้วยที่ช่วยต่อบทให้ทุกวัน ขอขอบคุณภาพหมากปริญภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ